อาแปะเล่าเรื่อง
มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่กันมาด้วยความปกติสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อลูกสาวไปทำธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ล้มฟุบลงไปเหมือนคนหมดสติ พ่อแม่พากันตระหนกตกใจ จึงรีบเข้าไปปฐมพยาบาลกันอย่างโกลาหล เมื่อครั้นลูกสาวฟื้นคืนสติ กลับมีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากเดิม อย่างกับคนละคน แววตาที่เคยสดใสกลับขุ่นขวางน่ากลัว น้ำเสียงที่เอ่ยออกมาก็เปลี่ยนเป็นเสียงที่แหบห้าวคล้ายกับเสียงผู้ชาย อีกทั้งยังพูดกันไม่ได้ความ อย่างกับคนเสียสติ นี่รวมถึงการกินอาหาร ชอบกินอาหารสด คาวและกินอย่างมุมมาม คล้ายกับอดอยากมาช้านาน เมื่อพ่อแม่เห็นลูกสาว มีปฏิกิริยาอาการผันแปรไปอย่างกระทันหันแบบนี้ ก็รู้แน่ว่าคงจะมีวิญญาณร้ายเข้ามาเข้าสิง จึงออกไปตระเวนหาหมอผีต่างๆ และผู้มีวิทยาอาคมขลัง มาช่วยกันขับไล่วิญญาณที่เข้าสิงให้ออกไป เมื่อครั้นหมอผีมาถึงบ้าน ก็เริ่มทำพิธี ผีที่เข้ามาสิงลูกสาวก็ดูถอยหนีออกไปง่ายๆพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างก็โล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุร้ายคงจะยุติลงเพียงแค่นี้ แต่ที่ไหนได้ ไม่กี่วันต่อมา วิญญาณร้ายหรือผีตนเดิม ก็กลับเข้ามาสิงลูกสาวอีก แต่คราวนี้ถึงกับประกาศให้ทุกคนรู้ว่า มันคือวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อมันเห็นหญิงสาวที่มันเข้าสิงเดินผ่านมา มันก็เกิดความรักใคร่พอใจ ต้องการจะได้เป็นเมีย เมื่อพ่อและแม่ได้ยินดังนั้น ก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีก เพราะผีที่ตายโหงที่มาเข้าสิงนั้น ถึงขั้นจะเอาลูกสาวของตนไปเป็นเมียเช่นนี้ ก็เท่ากับว่า วิญญาณร้ายมีเจตนา จะทำให้ถึงตายแน่ๆ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พยายามพูดจาอ้อนวอนต่างๆนานา ให้ละเว้นเจตนาแบบนั้นเสีย แต่วิญญาณของผีตายโหงก็ไม่ได้สนใจใยดี ยังคงยืนกรานตามความประสงค์ของมันไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากวันนั้น พ่อและแม่ของหญิงสาวก็ต้องเที่ยวตระเวนหาหมอผีทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาช่วยขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างลูกสาวของตน แต่ก็ไม่มีผู้ใดกระทำได้สำเร็จเด็ดขาดแม้แต่รายเดียว ยิ่งหมอผีที่มีวิชาอาคมยังไม่แก่กล้า วิญญาณผีตายโหงก็ยิ่งไม่ยำเกรงแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเสกคาถาสาดน้ำมนต์เข้าใส่อย่างไรมันก็เฉย จนฝ่ายหมอผีนั้นก็ต้องยอมแพ้พ่ายไปเอง แต่ถ้าหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าสักหน่อย วิญญาณร้ายก็จะรีบถอนร่างออกจากร่างของหญิงสาวนั้น ทำท่าทีคล้ายกับเกรงกลัวอำนาจเหลือหลาย แต่พอสักพักมันก็กลับย้อนเข้ามาสิงใหม่ และที่น่าประหลาดก็คือ แม้หญิงสาวจะห้อยพระหรือว่าเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นด้ายสายสิญจน์ ที่ลงอาคม ติดเต็มตัวห้อยเต็มแขน เพื่อคุ้มครองป้องกันอย่างไร วิญญาณผีร้ายก็ยังมาเข้าสิงจนได้ และเมื่อเวลาผ่านไป หญิงสาวที่ถูกวิญญาณผีร้ายติดตามรังควานอยู่ตลอดสามปีเต็มๆชนิดที่เรียกว่าไม่มีทางหลบหลีหนีไปไหน เพราะไม่ว่าจะแอบซ่อนอยู่ที่ใด วิญญาณร้ายนั้นก็จะติดตามไปเข้าสิง จนกระทั่งหญิงสาวหวาดผวา ไม่เป็นอันกินอันนอน ร่างกายก็เริ่มผ่ายผอมทรุดลงอย่างน่าใจหาย และไม่ใช่เฉพาะหญิงสาวเท่านั้น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสกับเหตุการณ์ที่เกิดกับลูกสาวของตน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ อาจเนื่องจากวิญญาณผีตายโหง ถูกผู้อื่นยิงเสียชีวิตก่อนที่จะถึงอายุไข วิญญาณจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนไม่รู้จะไปทางไหน ประกอบกับจิตยังหลงมัวเมาอยู่ในกามตัณหา มีความอยากในกิเลสราคะอย่างรุนแรง จนไม่อาจแยกผิดชอบชั่วดีได้ ไม่รู้ว่าตนกับหญิงสาวอยู่คนละภพคนละภูมิ มีอัตภาพที่แตกต่างกัน จึงพยายามกระทำทุกวิถีทางที่จะครอบครองหญิงสาวมาเป็นของตนให้ได้ แต่ด้วยวาสนากรรมดีของหญิงสาวผู้นี้ ยังมีอยู่ วิญญาณผีตายโหงจึงไม่สามารถทำลายล้างชีวิตของเธอไปได้ และคล้ายดังเป็นวาระที่หญิงสาวจะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของวิญญาณร้าย เพราะได้มีคนรู้จักมาบอกกับพ่อของหญิงสาวว่า ให้ไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดสแกเถิด เพราะท่านเป็นพระเถระ ที่มีจิตตานุภาพสูงมาก อาจจะช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมานนี้ได้ ดังนั้นผู้เป็นพ่อ จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปวัดสแกทันที เมื่อเดินทางไปถึงวัดสแกแล้ว หลวงปู่ดู่ ท่านกำลังพูดคุยอยู่กับลูกศิษย์คนหนึ่งของท่าน พ่อของหญิงสาวจึงเข้าไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ก็ทักทายปราศัยถามไปว่าอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ พ่อของหญิงสาวจึงเล่าเนื้อความถวายให้ท่านฟังโดยละเอียด ลงท้ายด้วยการขอความเมตตาจากท่าน ช่วยกรุณาเปลื้องทุกข์ให้ด้วยเถิด เมื่อหลวงปู่ดูรับฟัง เมื่อทราบถึงจุดประสงค์ของผู้เป็นพ่อ ท่านก็หันไปบอกกับลูกศิษย์ซึ่งนั่งใกล้ๆว่า แก ช่วยเขาทีเถอะเอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม กระทำความเพียรทางจิต อยู่กับหลวงปู่มานานพอสมควร จนเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่เป็นอย่างมาก ท่านก็ประนมมือรับคำ พ่อหญิงสาวรีบนมัสการเรียนถามหลวงปู่ว่า จะให้นำตัวลูกสาวมาที่วัดนี้หรือไม่ครับ หลวงปู่ตอบกลับไปสั้นๆว่า ไม่ต้อง จากนั้น หลวงปู่และลูกศิษย์ของท่าน ก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิสงบจิตพร้อมกันณที่ตรงนั้น มิได้เคลื่อนย้ายไปไหน หรือให้จัดเครื่องสักการะบัตรพลี มาประกอบพิธีอย่างใดเลย แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มี พ่อของหญิงสาวแอบคิดลังเลสงสัยว่า หลวงปู่ดู่ จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นพิธีกรรมอันเข้มขลัง หรือดูน่าเชื่อถือ ดังเช่นที่เคยเห็นพวกหมอผีกระทำกันมา เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจเสียด้วยซ้ำ หลวงปู่ดู่ก็พูดขึ้นมาเพื่อบอกกับศิษย์ของท่านว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวด รับบุญข้า ให้โมทนาซะ จะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผีไม่ใช่มาเอาคนไปเป็นเมีย รับบุญไปจะได้เมียนางฟ้าเยอะแยะ แล้วดูด้วยว่า ผีรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งลงสงบนิ่งอยู่ในสมาธิ จากนั้นหลวงปู่ก็กล่าวขึ้นอีกว่า รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาละ จะได้หมดเรื่อง พ่อของหญิงสาวแม้จะเคารพหลวงปู่เพียงไร ก็ยังไม่วายที่จะสงสัยว่า บารมีธรรมของหลวงปู่ จะช่วยให้ลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านประกอบพิธีที่ชวนให้เกิดความขลังแต่อย่างใดเลย อีกทั้งลูกสาว ก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กริยาอาการที่ว่าวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และที่สำคัญท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ว่าลูกสาวของตนคือคนไหนที่ถูกผีเข้าสิง เมื่อหลวงปู่ดู และศิษย์ถอนจากสมาธิ ผ่อนคลายอิริยาบถแล้ว ศิษย์ของท่านก็บอกกับพ่อของหญิงสาวว่า ตอนนี้เขาไปเกิดแล้ว ผีเป็นเหตุ ลุงกลับไปบ้านไปลองดู ถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไร ก็แสดงว่าหาย พ่อของหญิงสาวก็ก้มกราบลาหลวงปู่ แล้วรีบกลับไปบ้านของตนที่อำเภอนครหลวง จนเวลาผ่านไปล่วงเลยเกือบเดือน พ่อของหญิงสาวก็เดินทางกลับมาที่วัดสแกอีกครั้ง แล้วรีบกลับไปนมัสการหลวงปู่ ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับพูดว่า ลูกสาวของกระผมหายดีแล้วครับ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลย เพราะเมตตาของหลวงปู่จริงๆขอรับ บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ที่นำมาเสนอไว้ที่นี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูง และบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่งนั่นคือ วิญญาณของผู้ที่ตายไปในลักษณะไม่ปกติ ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอน ก่อนถึงอายุขัยวันตายของตน ย่อมไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้ ต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในมิติของวิญญาณ ที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์ อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหา หลงอยู่ในโมหะอวิชชา ไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริงว่า ตนเองนั้นได้ตายไปแล้ว มีอัตภาพผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ และไม่อาจสามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี หากมิใช่บารมีธรรมของหลวงปู่ดู ที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหงตนนั้น วิญญาณนี้ ก็ยังคงไม่พ้นสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลส และไม่สามารถไปผุดไปเกิดในภพภูมิใดต่อไป ก็คงเป็นไปตามยถากรรมของตน ธรรมโอวาทของหลวงปู่ดู หลวงปู่มักจะกล่าวเตือนศิษยานุศิษย์ ทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ตลอดจนสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ให้พึงสังวรอยู่เสมอก็คือ เรื่องควรงดเว้น กระทำกรรมชั่วโดยเด็ดขาด โดยท่านจะนำเอาพุทธพจน์ที่ว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วไม่ทำเสียเลยดีกว่า มาเป็นข้อเตือนสติแก่ทุกคน เพราะการกระทำกรรมใดไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมเลวก็ตาม จิตของผู้นั้นจะบันทึกเก็บงำข้อมูลเอาไว้อย่างโดยละเอียด และเมื่อใดถึงกาลมรณะ จิตตัวนี้ จะเป็นตัวชี้นำไปสู่สุคติ หรือทุคติอย่างชัดเจน จิตตัวนี้นั้นสำคัญยิ่งนัก แม้เพียงไปยึดติดหรือข้องอยู่กับกรรมแม้เพียงน้อยนิด ขณะใกล้จะสิ้นใจตาย ก็ยังสามารถเบี่ยงเบนจุดหมายปลายทางที่จะไปเกิดได้ ลักษณะที่จิตไปจับกรรม ในขณะกำลังจะถึงมรณาการ เรียกว่า มรณาสนวิถี หลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวถึงพระภิกษุผู้ปฏิบัติกรรมฐานชั้นสูงรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปนี้ หรืออาจารย์รูปนี้เป็นที่แน่ใจว่า ไม่มีทางไปสู่ทุคติ หรือภูมิแห่งความทุกข์ยากลำบากแน่นอน ท่านถึงกับบอกแก่บรรดาศิษย์ของท่านว่า หากท่านมรณภาพวันใด ทุกคนจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพนมารับ คงหมายถึงเหล่าเทวดา แสดงเสียงดนตรีสวรรค์ต้อนรับท่าน ต่อมาอาจารย์รูปนี้อาพาธ และมีอาการทรุดหนักเกินกว่าจะเยียวยารักษาได้ กระทั่งมรณภาพ และในวันมรณภาพนั้น ศิษยานุศิษย์และทายกทายิกา มาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก เมื่ออาจารย์สิ้นลมหายใจ ทุกคนก็คิดว่า จะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพน แต่กลับไม่ได้แว่วเสียงอะไรเลย ทุกคนต่างพากันผิดหวัง และคนเสียใจ ที่อาจารย์ของตนไม่ได้ไปดี ดังที่ท่านตั้งปณิธานและเชื่อมั่น อีกทั้งยังเกิดห่วงใยอาจารย์ไปต่างๆนานา และเหตุที่อาจารย์มิได้ไปตามวิถีดังที่ตั้งใจ หลังจากมรณภาพไปแล้วนั้น เนื่องจาก ก่อนท่านจะอาพาธมีโยมนำอ้อยมาถวาย ท่านจึงได้นำไปปลูกเอาไว้ และเอาใจใส่รดน้ำอยู่เสมอ จนอ้อยเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆขณะที่ท่านใกล้จะถึงกาลมรณภาพ เกิดไปคิดถึงอ้อย ที่กำลังเจริญงามเต็มที่ และคิดว่า น่าจะตัดอ้อย ไปปอกถวายให้พระได้ฉัน ด้วยเหตุที่จิตไปคล้องอยู่กับอ้อย เมื่อสิ้นใจตาย จึงได้ไปเกิดเป็นตัวเลนที่ติดอยู่กับต้นอ้อยไปไหนไม่รอด และพิธีงานศพของอาจารย์ ยังดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ด ทายกเห็นอ้อยกำลังงาม จึงได้ตัดไปปอกเปลือกและคว้านอ้อยถวายพระ เป็นโอกาสดีของอาจารย์ท่าน จึงโมทนาไปติดเกาะอยู่ที่นั่นอีก ทันทีที่อาจารย์หลุดพ้นจากอัตภาพตัวเลน เสียงปี่พาทย์ราตโพนก็ดังกังวานขึ้นในอากาศ เป็นที่ประจักษ์ของผู้ร่วมงานทุกคน ทำให้ทายกทายิกา และบรรดาศิษย์ทั้งหลาย บังเกิดความปิติปราโมทย์กันทั่วหน้า เพราะเป็นไปตามวาจาของอาจารย์ทุกประการ เหตุนี้หลวงปู่ดู่ จึงกล่าวย้ำซ้ำเตือนพระพุทธพจน์เสมอว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่ว ไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า เพราะถ้าจิตไปยึดติดกรรมเพียงน้อยนิด ก็ยังไม่อาจไปสู่สุคติได้ ดังเช่น อาจารย์ซึ่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเคี่ยวกรำ กระทั่งจิตหมดจดสะอาดสดใสแล้ว เพียงแค่เกิดความห่วงใย แค่เกิดคำว่าอยาก จะนำอ้อยไปถวายให้พระฉันเท่านั้น ถึงกับไปไหนไม่รอดเอาดื้อๆ ดังเรื่องราวซึ่งได้กล่าวมา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ